แล้วครับผมครับผม
เฮ้อเอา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 โอ้โหหนึ่งสองสามโอ้ เออกระโปรงจะหลุดแล้วกระโปรงจะหลุดแล้วดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปเออ โจทย์ยากมาอีกแล้ว โอ้โห ระวังเด้อ หน้าแตกหมอบ่รับเย็บได้มิ่งวะ สวัสดีค่ะสวัสดี
มา
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
ต้องให้เราต้องให้ เอามาเก็บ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 
หมูมิ่ง
เออมานี่มา
สาวมิ่ง ผู้บ่าวแหนมตุ้ม โอ้
มามานี่เก็บมา
ฉายา
สูงมาสูง
ฉายาเยอะนะคะมิ่ง
เก็บมาเก็บ
มิ่งน้อยร้อยชุด
นี่ขี้โกงนะไม่เอาไม่ให้นะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่ต้องให้นะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ เฮ็ดหยัง โอ้โห มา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 
ไม่ต้องเลยเลยป้อนเลย
ครับผมก่อน
เข้ามารับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ
เขานั่งเขานั่งที่มองเขา มองตากูก็รู้แล้ว ครับผมครับผม
เฮ้อเอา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 โอ้โห หนึ่งสองสามโอ้ เออกระโปรงจะหลุดแล้วกระโปรงจะหลุดแล้วดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปเออ
ครับผมก่อนครับ
พานากะมาใส่อันเป็นกระโปรงให้มิ่งเนาะ น่ารักนะคะ ค่ายเขียดค่ะเขียดเขียดกับมาเบิงมิ่งเด้อค่ะเด้อ
เป็นชิ้นเงินไหม
มิ่งเป็นช้างตลกเพิ่นว่า
โอ้เป็นเงินเกิน
มิ่งเชิญยิ้มเพิ่นสิ รับเข้าสังกัดเชิญยิ้ม เพิ่นบ่น้อนี่เนาะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มิ่ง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 โอ้โหตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ไปไหนไม่ได้เพราะอะไร
นมเม็ด
นมเม็ดครับนมเม็ด
อ่ะอ่ะ เริ่ม
ขอบคุณความรักความเมตตาจากคุณแม่วรรณาทองสุขมีสัตว์นะคะเว้ยนมเม็ดสูตรป้องกันฟันผุค่ะส่งมาให้ลูกไส้เพิ่น ขอบคุณครับ
เด้อ
อ้าวคอตูมเฮ็ดหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ มิ่งฉายามิ่งน้อยร้อยชุดนะคะ
อันนี้ก็ผู้บ่าวแหนมตุ้มเหมือนกันเด้อนี่เด้อ
ชุดหลายแห้ง ฮะแหนมตุ่มบ่นั่นโอ้แหนมตุ่มมันห่อนั่นแม่เป็นตาแซ่บแท้
ตุ้ม แหนมตุ้ม
<laughs> เออ
ขับกันเร็ว ครับผม ขับกัน
มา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  ตามครับตาม
น่ารักแต่ว่า
เฮ้ย
น่ารักแท้
น่ารักอะไรเบอร์นั้นครับโอ้ อันนี้ชุด
จะใช่ยังไงล่ะดักนะ
ชุดจากใครคะนี่
เอ่อคุณแม่วรรณาชนะภัยครับผม
ขอบคุณชุดน่ารักน่ารักนะคะจากคุณแม่วรรณาชนะภัยนะคะ โอ้ เฮ้ย
มาพี่
เจ้าปอกขายผมอันนี้เมื่อกี้ไหม ผม
มิ่ง
ว่าสองอันประมาณนี้สองอันก็ได้
มิ่งเปลี่ยนไปอีกแล้ว มาเฮ็ดให้ผมจังสี่จังได้นี่ ผมจะเป็นพ่อพันธุ์ได้นี่
พอพันสิ
เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
พอพันนะ อะไรเป็นพอพันนะลูก อ๋อปอกขาปอกขา
<laughs> เฮ้ย
มาพี่ มานี่มานี่มา
เอาละ โจทย์ยากมาอีกแล้ว โอ้โห
บ่ยอมใส่อ่ะ
ระวังเด้อ
นี่ไง
หน้าแตกหมอบ่รับเย็บได้อมิ่งวะ
มิ่งบ่อยากใส่
ปล่อยดีปล่อยดี
<laughs> พี่ดิวป้อนน้องดีๆ เอาพี่ดิวป้อนไว้ป้อนไว้พี่ดิว
ขับก่อนเลย
เราก็จะมี ทุกฝ่ายทุกแผนกด้วยค่ะนี่ ไฟเสบียงพี่ดิวป้อนนมเม็ดรอไว้เอาฝ่ายคอสตูมเอา เฮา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  อ่านิ่งไว้นิ่งไว้
ขับก่อน
อื
อย่าเดิน
ม คิดว่าสิสำเร็จบ่โจทย์นี่ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่นะคะ
มัน
โอ้บ่ได้รอบ่ได้งามน้ำเพิ่นดอกค่ะนี่ <laughs> ตอนนี้ แผนกคอตูมว่าเหนื่อยแล้วครับ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว ตามครับ ตามแหนมตุ่มคือกันได้ละ
ขาขึ้นไง เดี๋ยว
เอาแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วเร็วไปชุดนี้ละเด้อมิงเด้อ ไปชุดนี้ละ
ต้องผ่าดาขึ้นเลย
ขับก่อน
เอาจะเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ใส่ผ่าดาก่อน
เอา
ไม่ ไม่
มิ่งเอ้ยมิ่งคนเมื่อยละเด้อมิ่งเอ้ย เพราะอ้วนเหนื่อยแล้วนะครับ บ่ได้บ่ได้ผุ่นผุ่นขาเพิ่น โอ้ยเฮ้อ เฮ้อ เบาได้เบานะครับ
นุ่มไม่หายไปหลายอะไร
อย่านั่งนี้ลูกอย่านั่งนี้
ตอนนี้ตามพี่ดิวผู้เดียวล่ะเพราะว่าพี่ดิวมี สิ่งที่มิ่งชอบ
ขับก่อน
เราก็จะนำหลายๆแบบหลายๆชุดมาประยุกต์นะคะดัดแปลงค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าหน้าคุณแม่นะคะคุณแม่ก็ใส่ใส่บ่ได้เนาะ สั่นสั่นเกินไปมิ่งกะ กะใหญ่โพดกะดัดแปลงไปแน่ค่ะ โห เขาเอิ่นชุดหยังเนาะนี่เนาะ เป็นชุดอะไรนี่
ชุดอะไรเนี่ย
ชัก
เสร็จแล้ว
<laughs> โอ้เฮ้ยโอ
ช่างเลย ไล่เลย้
เฮ้ย
มียังเอาชุดอะไรมาให้ใส่ผมนี่
งงเลยนะคะมิ่งบอกงงเลย
เยี่ยว
ถ้าซ่องกระจกเป็นคือคนนี่มีกระจกบานใหญ่ๆนี่มิ่งคือสิขำเจ้าของอยู่เด้เนาะ
อยู่เฮ้ยได้อยู่ เมื่อไหร่นะ
แล้ว
พี่พี่เดี๋ยวพี่
นมหนึ่งขวดนะคะหมดแล
เริ่ม้ดึงแล้วต่อไปเริ่มดึงแล้วนมเม็ดหมดแล้ว
ว นมเม็ดเบิดแล้วก็เริ่มจะดึงจะ
ขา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  มันคือมันเนี่ยมันเนี่ย
อะไร
ตามตัว คิดว่าพี่ดิวมีเนาะมันหมดแล้ว เอา โห
มีหมวกว่าพี่ดิว
มี มีตดเบาๆนะคะ มีเสียงตดเบาๆออกมาพร้อม
นี่ต้องมัดท้องอะไรกัน
มันได้ส่งนั่นล่ะเพราะว่า ขนาดสายยังได้ต่อเห็นบอนั่น รุ่นต่อเอา <laughs> คิดเบิ่งแค่นั้นล่ะนี่ <laughs> พิเศษนะคะ
ครับก่อนครับ
ใส่เสือกต่อพร้อม
ครับรอครับ ไม่เอาครับ เออ
เอานั่งลงนั่งลง
กับพ่อนะไม่ใช่คนอื่นเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน นะ
เป็นหยังล่ะ
อะไร
พ่อกับพ่อว่า
ทำนี้ไม่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ของอ่ะหวัดดีเป็นไหม ไม่เอา หวัดดีสิครับสิ ไม่เอาครับครับ เอาไหมนี่เอาไหมครับก่อน ครับก่อน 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 ครับ
ครับเบิ่งเอา
ครับ
ครับ โอ้ขนาดกล้วยก็ยังปอกเปลือกให้พร้อมเนาะ แซ่บบ่หวานบ่มิ่ง
แต่ว่าถ้าโตถ้าโตต้องทำอย่างนี้อย่าไปอย่าอย่าไปอยู่ตรงตรงตรงนะฮะ <laughs> ต้องป้อนห่างๆเลย ต้องแบบ รู้ใจจริงๆ เข้าไปนี่
ขี้ดื้อไง
เข้าไปนี่เอาชุดไหนมาใส่มา
ขี้ดื้อไง ซำนี่ใส่หยังไห้ก็เป็นตาฮักเป็นตาอั่น สร้างอยู่ดอก มันใหญ่ขึ้นมาเด้บัดนี้ ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นตาฮักคือเก่าล่ะแม่ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ